โอ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่ยังตัวแรกเข้ามาตัวนี้ประมาณโลกว่าๆครับเนี่ยพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับ กุ้งก็ได้น้อยนึงฮอกก้อยอยู่ปลาคอมันทับอยู่พี่น้องเลยสวัสดีครับพบกันแล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องผมมื้อนี้บรรยากาศยามแลงๆนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่งานประจำ คือเก่าคือเดิมพาพี่พาน้องเขาออกหาอยู่หากินนะครับพี่น้องผม นี่มื้อนี้เมื่อใส่ตุ้ม2 4 6 6หลังคือเก่านะครับ กับไม้นี่ไม้หนองเต่าพี่น้องผมคนบ้านป่าบ่ได้มาโดนแล้วครับไม้นี่ บ่แม่นเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วครับแต่ว่าบางนึงอัน มาพ่อพันเจ้าถิ่นเพิ่นพี่น้องผมสิเพิ่นหาอยู่หากินหนองนี่ประจำนะครับเพิ่นบอกว่า กุ้งบ่มีแล้วว่าซั่นพี่น้องผม <laughs> เอามีบ่มีก็จำเป็นต้องได้จุ่มไว้แล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าคนบ้านป่ามาไกลนะครับหมายนี่ไกลจากโรงงานคนบ้านป่านะครับผม ไปพี่น้องผมไปหาหมองงามๆ จุ่มไว้น้ำกันเดี๋ยวมีตัวบ่มีตัวคือเพิ่นว่าบ่นั่นเดี๋ยวตอนติดตามยามรุ่นนะครับรู้ผลนะครับไปครับผม หลังแรกแหกมันพี่น้องเอ้ย กดไว้ก่อนครับนี่ โอ้น้ำมันแห้งลงหลายตัวนี้พี่น้องเอ้ย คนบ้านป่าก็หาอยู่หากินอย่างที่ละพี่น้องเลิกการเลิกงานแล้วมันเป็นวิถีชีวิตเนาะครับเนาะ เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านป่านะครับของคนบ้านนอกคอกนะพี่น้องผม โอ้ โอ้นี่ แหวกหญ้าออกนะครับ เต่าบ่เอาแล้วเด้อเต่าอย่ามาเข่าเด้อเต่าเด้อ ท่านได้ยินอยู่ทางใดก็ให้ไปไกลๆเด้อบ่ต้องมามอมาใกล้ โอ้ จุ่มลงไปนี่เดี๋ยวลูกผลพี่น้องเอ้ย เอาหญ้านี่คุ้มไว้นะครับ เรียบร้อยครับหลังแรก เดี๋ยวรู้ผลพี่น้องผม ท่านเจ้าถิ่นเพิ่นว่าบ่มีกุ้งแล้วว่าซั่น <laughs> เอ้า จะบอกว่าเพิ่นว่าตัวหรือว่าจังไหนก็บ่รู้เรื่องน้ำเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตอนมายามเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันหลังแรกลงไปนี่พี่น้องไปหลังที่สองต่อไปครับ มาหลังที่สองพี่น้องเอ้ย เอาลูกมาแจนี่แล้วโอ้ยบักกระจับพี่น้องเอ้ยคนบ้านป่าบ่ได้มาโดดนะครับเบิ้งบักกระจับ ขึ้นเต็มขึ้นหนาเลยครับบัดนี้ กระจับอันนี้กินบ่ได้เด้อครับเด้อแต่ว่ากินยอดอ่อนมันได้อยู่ กินมากินหน่วยมันคือบ้านเฮาบ่ได้นะครับ บ่ได้มาโดนพี่น้องเอ้ยได้แปลงมงไม้นะครับ ย่านแต่เตาเรามาเข้าพี่น้องเลย ไปไม้ใดมันแต่เตานะครับผม โอ้ มันหมานเด้อหมานกุ้งหมานปลาเด้อ เตาบ่ต้องมาแล้วเตานี่ เอาหญ้านี่คุ้มไว้พี่น้องผม เอา มันกุ้งมันปลาเตาบ่เอา โอ้โห ไปครับไป หลังที่สามน้ำกันพี่น้องเอ้ย กบนะครับรุ่นกบนะครับเป็นตามีกบพี่น้องเอ้ยมองแบบนี้เป็นตามีกบขนาดครับ มันหมานเด้อมันกุ้งมันปลามันกบคุณเด้อ โอ้ รุ่นกบนะครับหมายแบบนี้พี่น้องเลย หักงามาติ่งไว้จากหน่อยพี่น้อง กบกบกบ โอ้ยบ่มีงาไหม หักใส่เลย พอได้ปลุกได้บังไว้เอ้า พอได้บังหูบังตาหูบังตาคนพี่น้องเลย ใช้ไว้ประเจิดประเจ้อหลายกับบัวไว้นะครับ เอามัน <laughs> รุ่นกบพี่น้องเอ้ย ไปกับไปยังอีกสามหลังครับ ไปหลังนี้นับกันพี่น้องผม ไปเลาะๆฟังนี่ครับหลังนี่ โอ้ยหมายงามพี่น้องเอ้ยมาทางนี้หมายงามรุ่นกบน้ำนะครับ คนบ้านป่าสิรุ่นกบให้กบเขาน้ำพี่น้องผม แต่ว่ามันติดเขาให้บ่อเท่านั้นละ กวดออกจากน้อยพี่น้องผมกวดออกจากน้อย มันหมานเด้อ มันกุ้งมันปลา เตาบ่เอาเตาบ่เอา บอกไว้ก่อนนะครับเตาบ่เอาแล้วเตาบ่เอา <laughs> ไปมุงใดไม้ใดพ่อแต่เตาพี่น้องเลย โอ้โหมีงาไม้มาติ่งไว้จากน้อยเนาะพี่น้องเลย สูตรคนบ้านปลามต้องมีงาไม้ตัวครับ เอาละทำนี่ก็ได้ ไปยังอีกสองหลังครับผม ใส่หลังนี้น้ำกันโอ้พี่น้องเลย คุณวันปลารุ่นเอากบนะครับ โอ้ย หมายมันงามแห้งพี่น้องเลย โอ้ยกบมาเข่าเลยเถิด เอาจุ่มลงไว้นี่ละ เอาเปื่อยๆไปเลยหลังนี่พี่น้อง รุ่นเอากบนะครับผม เนื่องจากว่านี่มันเป็นปลาครับมันเป็นปลาผิดปลาเลย เดี๋ยวไม่มาปกไว้จักหน่อย ว่าได้บังหูบังตาเพราะมันเป็นคุ้มเป็นเขี้ยพี่น้องเอ้ย รุ่นกบนะครับ คุ้มมันปลาที่ไปใช้ทั้งนานอีกหลังนึงพี่น้องผม หลังสุดท้ายพี่น้องผม คนมันปลาเสียวลงไปนี่แหละครับ โอ้มีแต่หมูงามๆพี่น้องเลย มีแต่หมูงามๆมีแต่ไม้เหมาะๆครับ มันหมานเด้อหมองงามป่านนี้ไหม อึ๊บ โหจุ่มไว้ทำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาไม้หาหยังมาทับไว้จักหน่อยนะครับ เอาละ งาไม้นี่บ่ หาอยู่หากินกับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแบบคนบ้านป่านะครับ มันเป็นวิถีชีวิตนะครับ ของคนบ้านนอกคอกนาพี่น้องผม หาความสุขจากในเมืองในนาบ่ได้หรอกครับ ชีวิตคนบ้านนอกเฮา นอกจากท้องไร่ท้องนาห้วยหนองคลองบึงหาอยู่หากินจังซี่ละ นี่ละคือชีวิตความสุขที่แท้จริงนะครับ ของคนบ้านป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเรียบร้อยหกหลังครับ ไปครับไป โอ้คนบ้านป่าใส่ตุ่มหลังบางหนึ่งนี่มาพ้อของดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยหยัดอยู่โกนไม้หุ่นเฮ็ดจังไดบัดนี้ สิมีปัญญาเอาบ่บัดนี้พี่น้อง หุ่น กูแต่ว่าโกนใหญ่เติบอยู่เด้ครับมัน โอ้ย เอาจังไดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาคนบ้านป่าสิกลับไปวางแผนก่อนเด้อครับเด้อ กลับไปวางแผนก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามาจัดการมันนะครับ ไปครับไป เอาคนบ้านป่าใส่เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผม หกหลังนะครับ ใส่แล้วหลังสุดท้ายมาพ้อตอพอดีพี่น้องนี่อยู่แจนี่ <laughs> อยู่ในโกนไม้บักไงครับเพชรจังไดเอาหุ่มบุ เดี๋ยวต้องไปวางแผนก่อนนะครับผมแต่ว่าสุปีคนบ้านป่าก็เอาสุปีนะครับอยู่ในเกาหลีนี่พี่น้องผม เอา เป็นที่เรียบร้อยหกหลังนะครับ จุ่มไว้ไม้นี่พี่น้องผม นะครับคนบ้านป่าก็บ่ได้มาประมาณเดือนกว่า2 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนติดตามยามรุ่นนะครับลูกผลพี่น้องผมว่ามันสิมีโตกุ้งคือเก่าบ่วะ แต่ว่าหมายนี่นะกุ้งหลายนะครับ พี่น้องกุ้งหลาย ไปบัดนี้คนบ้านป่าสิกลับบ้านก่อนติดตามยามรุ่นมารุ่นนำกันครับผมไปครับกลับบ้านกัน สวัสดีครับพ้อกันอีกทีหนึ่งกับคนบ้านป่าพี่น้องผมเมื่อวานนี้พาพี่พาน้องเข้ามาใส่ตุ่มไปหกหลังเนาะครับเนาะ กับ มาหมายหนองเตาพี่น้องผมหมายหนองเตาแต่ว่ามาพ้อเจ้าถิ่นเพิ่นว่า กุ้งบ่เข้าแล้วว่าท่าน <laughs> เป็นจังไดเนาะคนบ้านป่าก็ได้มาไก่จุ่มไว้แล้วพี่น้องผมหกหลังเนาะครับเนาะมาบัดนี้ไปติดตามยามรุ่นนำกันนะครับว่ามันสิแม่นความเพิ่นบ่พี่น้องผมหรือว่าหมานไผหมานมันละของมันอยู่ในน้ำเนาะครับเนาะไปติดตามยามรุ่นนำกันครับผม รุ่นหลังแรกนำกันครับผม มาลุ้นหลังแรกนำกันพี่น้องผม เป็นจังไดหมานบ่เต่าจะมาเข้าเด้อเอ้า อุ้ย แม่นอีหยังพี่น้องผมอู้ อุ้ยคือส้นแห้งแห้งนี่เนี่ย อุ้ย เอา อุ้ยส้นบักแห้งๆพี่น้องเอ้ย แม่นอีหยังเนาะ อีหยังอู้ยกก็บ่ขึ้น เอาอุ้ย อุ้ย อู้ แม่นหยัง อู้ อาดพี่น้องเอ้ย อู้ อุ้ย จังๆบัดนี้ อู้ ปลาค่อสองตัวบักใหญ่เดี๋ยว ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันจ้าๆนะครับผม โอ้ยหลังแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยคุณ บัก3 โลขึ้นนะครับ อุ้ยพุ่นอ่ะ สองตัวพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดจังไดสิเห็นคักเนาะ นี่ครับ ตัวแรกเข้ามา ตัวนี้ประมาณโลกว่าๆครับ แต่ว่าตัวนี้ประมาณ2 โลครับตัวนี้ ป๊อดตัวพี่น้องเอ้ย นี่ บักใหญ่เลยครับพูนะอาดลาดเลย มึงจะเจอบัดนี้ อู้ย หลังเดียวจัดไป3 โลแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจังไหนอีกพี่อู้ คุณ โอ้ย เฉพาะตัวนี้ก็พอแห้งแล้วกำบ่จอดกำบ่จอดพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันๆครับมันๆ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้อง ตัวน้อยกับตัวใหญ่3 โลพอดีครับประมาณ3 โลพี่น้องเลย เอาลงถุงหมันนี่ไว้บัดนี้มันเป็นจังได <laughs> มักว่าเขาดีไร ไปรุ่นหลังที่สองครับผม รุ่นหลังที่สองนำกันครับ ถุงหมานี่ถอดว่างไว้ก่อน มันที่นี่ให้หลังนี่ นี่หยังมาเขานี่หยังเนี่ย โอ้ย โอ้ยกบ่ขึ้นอีกแล้วไม่หยังนี่ โอ้หลังนี้บ่ปานใดพี่น้องเลย บ่คือหลังบางนึงนี่ โอ้ ได้หวกมาตัวหนึ่งครับ ได้หวกกบมาตัวหนึ่งพี่น้องผม เอาปล่อยนะครับหวก โอ้ได้ปลาคอสองตัวนี่ก็คุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะคนบ้านป่านะ หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะอู้ชุดหมานเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นักตึกคึกปลาคอสองตัวนี้ก็ได้ไป หลังที่สามครับ มารุ่นหลังที่สามน้ำกันครับพี่น้องผม มีกิรีเทนอนี่เนาะ เป็นจังไดนี่ เขาบ่หมานบ่ โอ้ยหลังแรกตื่นเต้นขนาดพี่น้องเอ้ยคนบ้านป่าพ่อได้เสียงดังครับหลังแรกครับ ปึ๊บ โอ้กุ้ง โอ้กุ้งบ่ค่อยเข่าแม่นความเพิ่นอีหลีพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยเข่าแล้วนะครับ แต่ว่ากุ้งน้อยๆตัวใสๆงามๆนะครับ หวกมาเข่าอีกแล้วปล่อย เอาแต่บ่ได้คนบ้านป่าบ่ได้ว่าหยังแล้วเพราะว่าหลังแรก เขาย่างหนักเลยครับ เนี่ย ไป หลังที่เท่าไหร่แล้วนี่หลังที่สี่ครับผม รุ่นหลังที่สี่น้ำกันครับ เป็นยังไงคือมีจีรีแท้นี่เนาะ หมันบ่หมันบ่ โอ้ โอ้อยู่ข้างนอกก็มีอยู่กุ้งก็ได้ ชัวจะชัวจะปึ๊บ กุ้งไม่ได้ตัวน้อยๆครับ โอ้ยแม่นความเพลินวายอีหลีตัวนี้ กุ้งมันบ่ค่อยเข่าแล้วครับ มีแต่อีหวกมาเข่าพี่น้องเลยหวกสองตัวนะครับ เออบ่เป็นหยังพี่น้องโอ้ตัวน้อยๆงามๆครับกุ้งก็ได้ เดี๋ยวคนบ้านป่าที่ให้เบิ่งตอนสรุปแต้มสรุปตัวน้ำกันนะครับ พอได้ปนได้เจียวอยู่ตี ยังอีกสองหลังครับ โอ้พออีหยังดูนี่ อีกสองหลังอีกสองหลัง ไปครับไป มาลุ้นหลังนี้น้ำกัน โอ้ยพายบุไหวแล้วหนักปลาคอสองตัวนี้พี่น้องเลย รุ่นกบที่ได้กบบ่ฟังปลานี่ คือมีจีรีได้เดี๋ยวนี้ ลุ้น ลุ้น อ๊บ อ๊บโอ้โห เม็ดจีรีพี่น้องเอ้ย โอ้กุ้งบ่เข้าแม่นความเพิ่นอีหลี มีแต่หวก โอ้ยปกติมาสิพาพี่น้องเลยกุ้งบักหลายๆครับไม้นี่ โอ้แม่นความเพิ่น ว่าเข่าพี่น้องเลย เอาแต่ว่าได้พ่อก้อยอยู่นะครับกุ้งตัวน้อยๆงามๆพี่น้อง ไปรุ่นหลังสุดท้ายกันครับวันนี้ รุ่นหลังสุดท้ายน้ำกันพี่น้องผม กบคือบ่เข่าเนี่ยกบเว้ย โอ้อีหยัง โอ้อีหยังขาวอักลากอยู่มัน อีหยัง โอ้ ปลาคอเขาอีกแล้วพี่น้องเลย เข้าจนตายครับตัวนี้ครับ จะเขาจะโดนจะนั่นปานไหน เอาอยู่บนนี่ ยังไม่ซึม มีกินแล้วพี่น้องเลยเอา ตรงนี้ก็เป็นกุ้งน้อยนึงครับ เป็นกุ้งน้อยนึงไปสรุปแต้มสรุปโตน้ำกันพี่น้องผมบัดนี้ มาครับคนบ้านป่าที่สรุปแต้มให้เบิ่งน้ำกันพี่น้องผม กุ้งบ่เขาคือเพิ่นวายดี เนาะ พอได้ก้อยอยู่ครับกุ้งอะไร หอยกับปลาข้อน้อยนะครับ ปลาข้อน้อย ปล่อย หลังที่สอง บ่ขาดทุนดอกพี่น้องเอ้ย พอได้ก้อยอยู่กุ้งอะไร เนาะหลังที่สาม ไปแบบเร่งด่วนกันเลยครับมื้อนี้ครับ โดนเติบนะครับคนบ้านป่าบ่ได้มาหมายนี่พี่น้องผม แม่นเกือบ2 เดือนพุ่นแล้วครับ โอ้ยห้องดีทีเด้จักรจันทร์เลย โดนๆจากที่วนมาเทีนึงพี่น้องเลย เนาะคนบ้านป่าก็หาหม่องหาหมายไปเรื่อยๆนะครับ หม่องใด ได้หม่องใดมันหมานคนบ้านป่าก็ไปหม่องนั้นแหละพี่น้องเลย หาอยู่หากินกับธรรมชาตินะครับโอ้ปลาคอน้อยอีกแล้วพี่น้องเลย เอา ปล่อย เอาไว้ไงในปีหน้า อึ๊บ เนี่ย โอ้ หลังนี่พอได้อยู่ โอ้ แค่รวมกันแล้วพอได้ป่นได้แจ่วได้ก้อยอยู่พี่น้องเอ้ย กุ้งก็ได้ โอ้ ตัวน้อยๆ งามๆ ครับ ตัวน้อยๆ งามๆ โอ้ กุ้งยามนี่มันตัวน้อยเนาะครับเนาะ หลังสุดท้ายบัดนี้ พี่น้องเอ้ย หลังเดียวนี่ก็คุ้มแล้ว จะว่าพูดหลาย ปุ๊บ พูดนะ โอ้ย กำ โอ้ พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ย มันเข้าไปได้จังไดนี่ เพี้ย เบิ่งเอาโลด 2 โลครับตัวนี้ครับ เข้าไป ยังมีตัวน้อยนำหลังมาอีกตึมอยู่ ตัวนี้ประมาณโลหนึ่งครับนี่ โอ้ งามๆ พี่น้องเอ้ย บักลายงูเหลี่ยม บักลายโตเต้นะครับ เอา โอ้ย จังๆ พี่น้องเอ้ย คุณ เดี๋ยว สรุปแต้มสรุปตัวจ้าๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันครับ เนี่ย พี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับ กุ้งก็ได้น้อยหนึ่ง พอก้อยอยู่ ปลาค่อมันทับอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งผลงาน โอ้ เข้าไปได้จังไดนี่ พูดเนาะ เบิ่งหัวส่ำ 4 นิ้วพี่น้องเอ้ย ส่ำ 4 นิ้วครับหัว ตัวกำบ่จอดนะครับ โอ้โห คุณมันปลายกจนบ่ขึ้นนะครับ ย่างมาจนตกใจพี่น้องเอ้ย เอา มันๆ ครับ คนบ้านป่าสรุปแต้มสรุปโตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันจ้าๆ แล้วนะครับ สำหรับหมายหนองเต่ามื้อนี้พี่น้องผม กุ้งพอได้กินนะครับ คันสิให้เข้าหลายคือแต่เก่าบ่เข้า แต่เก่าได้เป็น 2 โล 3 โลนะครับ มื้อนี้พอแต่ได้กินพี่น้องผม แต่ว่าได้ปลาค่อใหญ่มาแทนนะครับ นี่ 3 โลนะครับ สองตัวรวมกันประมาณ 3 โลพี่น้องผม โอ้ เข้าไปได้จังใด จังซี่ละของมันอยู่ในน้ำ หมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา คนบ้านป่าขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟซีที่รักฮักแพงทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคนบ้านป่านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับเด้อ เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ว่าคนบ้านป่าสิพาไปเฮ็ดไปทำอีหยังทางใด สำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณ สวัสดีครับ นักตึกคึก มันๆ คือเก่าพี่น้อง กลับบ้านกันครับ